หนึ่งวันกับการตรวจฮวงจุ้ยกับมาดามนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีคิวตรวจนะคะช่วงเช้านะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะนัดลูกศิษย์ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วแต่ลูกศิษย์แต่ละท่านจะสะดวกนะคะ วันนี้เรานัดลูกศิษย์นะคะ ในการตรวจฮวงจุ้ยนะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ซึ่งตรวจในกรุงเทพแถวรัชดานะคะ แต่วันนี้นะคะตอนนี้คือเวลา สิบโมงสิบห้านาทีนะคะ ซึ่งระยะเวลาจากบ้านมาดามไปถึงบ้านลูกศิษย์ประมาณ สามสิบ นาที มาดามก็จะออกเดินทางก่อนเพื่อจะให้ไปถึงจุดหมายบ้านลูกศิษย์เนี่ยก่อนเวลาในการตรวจ ในทุกวันที่มาดามก่อนออกจากบ้านนะคะ มาดามก็จะได้อาบน้ำแล้วก็บอกกล่าวให้กับน้องสิงห์นะคะ ให้น้องเดินทางไปกับมาดามด้วยนะคะ เพื่อให้ตลอดระยะเวลาในการเดินทางของมาดามเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดเส้นทางที่มาดามเดินทางไปทำงานนะเพราะฉะนั้นใครที่เช่าไปก็อย่าลืมอาบน้ำดูแลแล้วก็บอกกล่าวหรือขอพรน้องได้นะคะ ค่ะและสำหรับทุกครั้งนะคะที่มาดามจะไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์นะคะ ก็จะต้องมีอุปกรณ์ติดตัวมาดามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะอยู่ในกระเป๋านี้ทั้งหมดนะคะ สิ่งแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกครั้งที่มาดามไปตรวจบ้านลูกศิษย์ก็คือหลอกแกนะคะ หรือเข็มทิศนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหลอกแกที่มีความละเอียดมากๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือในการจับทิศเนี่ยความละเอียดก็ยังไม่เท่ากับหลอกแกตัวนี้นะคะ ซึ่งจะได้ทราบกันว่าบ้านลูกศิษย์แต่ละหลังเนี่ยหันไปทางทิศไหนนะคะ พอเราทราบทิศของบ้านแล้วเนี่ยเราก็สามารถจัดภายในบ้านของเราได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุปกรณ์สิ่งแรกเลยที่ไม่เคยลืมและลืมไม่ได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือนั่นนี่เองใครที่ตามเพจมาดามนะคะ อยู่ตลอดก็จะเห็นเลยนะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะที่มาดามเนี่ยจะต้องถือติดตัวตลอดทุกครั้งเวลาที่มาดามไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มาดามจะต้องทำการวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะความลึกของห้องน้ำนะคะ วัดไซส์ขนาดของประตูนะคะ แต่ละบานนะคะขนาดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มาดามเรียกได้ว่าถือติดตัวตลอดนะคะ ในเวลาที่มาดามไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ต่อไปอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์จะเป็นไมค์นะคะ จะเป็นไมค์ที่มาดามเอาไว้อัดคลิปดีๆให้กับลูกศิษย์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไมค์นะคะ ก็เอาไว้เหน็บนะคะ ที่ตัวของมาดามเองนะคะ แล้วก็จะมีกล้องอีกหนึ่งอันไว้สำหรับอัดคลิปนะคะ เพื่อที่จะนำมาตัดต่อนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสรุปนะคะ ให้กับลูกศิษย์ของมาดามทุกๆคนทำไมถึงมาดามถึงจะต้องทำนะคะ เพราะว่าบ้านลูกศิษย์บางหลังเนี่ยบางทีเนี่ยไปกันหลายๆคนนะคะ หรือว่าในวันนั้นที่มาดามไปตรวจเนี่ยลูกศิษย์เข้าใจดี แต่พอแบบว่าหลังจากกลับไปแล้วประมาณ สองสาม วันลูกศิษย์จะแบบเอ๊ะตกลงจุดนี้มาดามให้แก้ตรงไหน แก้เท่าไหร่ ต่ำลงเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่ ลูกศิษย์อาจจะมีการหลงลืมในบางจุดได้ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทุกครั้งบ้านทุกหลังที่มาดามตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการอัดวิดีโอสรุปให้ว่าวันนี้เนี่ยมาดามให้ลูกศิษย์แก้ไขอะไรบ้างนะคะ ในบ้านหนึ่งหลังก็จะมีการอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้กับลูกศิษย์ของมาดามทุกๆคนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะมี กระดาษทิชชู่นั่นเองนะคะ <laughs> กระดาษทิชชู่นั่นเองเพราะว่าเวลาไปทำงานเนี่ยอากาศเมืองไทยค่อนข้างร้อนนะคะก็จะทำการ เหงื่อออกนะคะก็จะซับหน้าอย่างที่บอกเลยนะคะลูกศิษย์บางคนเนี่ยก็อาจจะดูว่าอากาศร้อนไปนะคะฝุ่นที่บ้านเยอะมากบ้านกำลังทำการก่อสร้างเนี่ยมาดามจะไหวไหมบอกได้เลยนะคะมาดามลุยทุกที่นะคะถ้าเกิดใครตามเพจจะเห็นเลยว่าบางครั้งนะมาดามก็จะปีนออกนอกหน้าต่างปีนขึ้นไปบน ชั้นบนนะคะบนดาดฟ้านะคะก็จะปีนอะไรก็แล้วแต่ที่มาดามสามารถขึ้นไปได้เพื่อจะดูว่าจุดฮวงจุ้ยบ้านลูกศิษย์เนี่ยมีอะไรที่มาดามยังตรวจไม่ครบหรือยังไม่เห็นนะโดยเฉพาะฮวงจุ้ยภายนอกมาดามจะต้องตรวจให้ครบนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามาดามจะร้อนนะคะฝุ่นจะเยอะนะคะหรือว่าบ้านรกนะคะไม่ต้องกลัวในจุดนี้เลยเพราะว่ามาดามลุยทุกที่ทุกประเทศนะคะทุกจังหวัดไปตรวจได้ทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยบ้านเราจะอยู่ในเมืองนะคะอยู่ต่างจังหวัดหรือชนบทหรือว่าระยะทางไปบ้านลูกศิษย์เนี่ยจะลำบากมาดามลุยได้ทุกที่นะอย่างทริปอีสานล่าสุดที่มาดามเดินทางไปก็คือแบบบางบางที่นะคะอยู่บนหุบเขานะคะแล้วก็ไปในพื้นที่ค่อนข้าง ชนบทหรือกันดารนิดนึงมาดามลุยทุกที่เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ไม่ต้องกังวลเลยนะมาดามขาลุยอยู่แล้วนะเห็นสาวๆแบบนี้คือมาดามลุยเต็มที่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะคะสำหรับในการไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในระหว่างการเดินทางนะคะมาดามก็จะทำการตอบ inbox ให้กับลูกศิษย์นะคะที่ทักเข้ามาสอบถามนะคะอย่างที่มาดามบอกไว้เสมอเลยนะคะว่าลูกศิษย์ที่มาดามเคยตรวจบ้านให้แล้วนะคะมาดามก็จะทำเอ่อก็จะส่งไลน์ส่วนตัวให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ที่เอ่อสงสัยในจุดไหนนะคะในวันนั้นที่มาดามไปตรวจแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยในหลายจุดนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามไลน์ตรงกับมาดามนะนี่ก็เป็นโทรศัพท์ส่วนตัวของมาดามนะคะมาดามก็จะตอบให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะที่มาดามเคยไปตรวจบ้านให้แล้วนะคะและในวันนี้นะคะมาดามก็กำลังเดินทางไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์นะคะก่อนวันเดินทางหรือก่อนวันตรวจเนี่ยลูกศิษย์ก็จะมีไลน์ส่วนตัวมาดามมาดามก็จะทักเข้าไปถามลูกศิษย์นะคะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกันนะคะแล้วก็ใครที่มีรายละเอียดนะคะของตัวบ้านเนี่ยก็สามารถส่งมาให้มาดามทำการบ้านก่อนได้นะคะเพราะว่าอย่างบ้านบางหลังเนี่ยจะให้มาดามวาดแปลนให้มาดามก็จะขอลูกศิษย์ว่าบ้านหนึ่งหลังอยากมีห้องอะไรบ้างนะคะลูกศิษย์ก็จะส่งมาว่าอยากมีสองห้องนอนสามห้องน้ำห้องรับแขกห้องพักก็จะส่งรายละเอียดของห้องต่างๆมาว่าลูกศิษย์เนี่ยอยากได้ห้องอะไรบ้างมาดามก็จะมาทำการบ้านนะคะโดยการหาแปลนทั้งหมดนะคะที่มาดามมีเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมนะคะมอบให้กับลูกศิษย์นะคะให้ลูกศิษย์เนี่ยมาเลือกกันนะคะว่าแปลนที่มาดามมีเนี่ยลูกศิษย์ชอบแปลนไหนนะคะเราก็มาเลือกกันนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่มาดามจะทำการบ้านก่อนที่จะไปพบกับลูกศิษย์ในแต่ละหลังนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตรวจแปลนบ้านเนี่ยไปตรวจบ้านอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยมาดามก็จะทักไปหาลูกศิษย์เนี่ยเมื่อวานนี้ก็จะทักไปว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราพบกันนะคะก็จะเป็นการทักทายลูกศิษย์เบื้องต้นก่อนที่เราจะไปตรวจบ้านกันนะคะรวมถึงนะคะ inbox นะคะ inbox ของทางเพจนะคะหรือว่าทาง Instagram เนี่ยลูกศิษย์ที่มีปัญหาหรือสงสัยเข้ามาถามเนี่ยบางครั้งมาดามก็จะทำการตอบเองนะคะสลับกับแอดมินนะคะในการตอบในเวลาที่มาดามทำงานเนี่ยก็จะแอดมินเป็นคนตอบแต่ในเวลาที่มาดามอยู่ในรถเนี่ยมาดามก็จะทำการตอบใน inbox ให้กับลูกศิษย์ใน ในในช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะคะทาง Facebook นะคะ YouTube หรือว่า Instagram เนี่ยมาดามก็จะทำการตอบให้กับลูกศิษย์อยู่เสมอตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีข้อสงสัยในจุดฮวงจุ้ยนะคะหรือว่าลูกศิษย์ที่เคยตรวจกับมาดามมาก่อนเนี่ยก็จะเอ่อมาดามก็จะให้การดูแลลูกศิษย์ตลอดนะคะไม่เคยห่างหายไปไหนนะคะไม่ว่าจะตรวจกับมาดามมาแล้วกี่ปีนะคะมาดามก็จะดูแลให้ตลอดโดยไม่กำหนดระยะเวลาเลยเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ที่เคยตรวจกับมาดามแล้วก็ทักก็มาหามาดามได้เลยนะคะมาดามก็จะตอบให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนค่ะ ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปตรวจบ้านลูกศิษย์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันว่าเวลาตอนนี้กี่โมง บ่ายโมงสามสิบห้านาทีนะคะนั่นหมายความว่าเราใช้เวลาในการตรวจบ้านลูกศิษย์นะคะมาดามถึงตอน สิบเอ็ดโมงตรงเราใช้เวลาตรวจ สองชั่วโมงสามสิบห้านาทีให้กับบ้านลูกศิษย์ท่านนี้นะคะฝากลูกศิษย์ติดตามด้วยนะคะว่าบ้านลูกศิษย์ท่านนี้นะคะต้องแก้ไขในจุดฮวงจุ้ยอะไรบ้างมีจุดไหนที่ถูกจุดไหนที่ผิดที่มาดามให้คำแนะนำตอนนี้เราทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรรองท้องกันก่อนวันนี้มาดามมีตรวจแค่คิวเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายมาดามล็อกคิวเอาไว้เพื่อจะมาอัดคลิปดีๆนะคะส่งต่อความรู้ให้กับลูกศิษย์กันเดี๋ยวไปดูกันว่ามาดามจะพาลูกศิษย์ไปทานอะไรกันค่ะ
มาดามสั่งอะไรบ้างนะคะ
วันนี้มาดามสั่งโตเกียวเนยนมนะคะเพราะว่าแบบพอใส่โตเกียวแล้วเนี่ยแบบแป้งก็จะแบบกรอบแล้วก็มีความหวานมันนะคะอยู่ในตัวลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นไส้หวานเนาะใช่มีเนยกับนมตรงเคลือบกับแป้งโตเกียวเรียบร้อยนะคะแล้วก็สั่งไข่กับหมูสับนะคะอร่อยมากแนะนำลองมาทานร้านนี้กันดูนะคะเดี๋ยวพอเราสั่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาเอานะคะเราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันเลย มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวที่มาดามสั่งวันนี้มาดามสั่งหลากหลายมากจะมีเส้นมีน้ำบะหมี่แห้งแล้วก็มีเกาเหลานะคะกินแห้งเราก็ต้องกินน้ำด้วยนะคะอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็น ก๋วยเตี๋ยวอีกประเภทหนึ่งที่มาดามชอบนะนอกจากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะแต่แนะนำร้านนี้นะคะใครที่ผ่านมาแถวถนนเทพรักษ์นะคะแนะนำเข้ามาในซอยเทพรักษ์สี่สิบห้านะคะขับเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรเราก็จะเห็นนะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ฝั่งด้านขวามือนะคะจะเป็นเอ่อเป็นร้านที่อยู่ติดกับริมถนนเลยแล้วก็เลี้ยวเข้ามาจอดลองชิมกันดูนะมาดามคิดว่าลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยถ้าใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือแนะนำให้ทานร้านนี้น้ำจะแบบ คลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นี่น้ำคลุกคลิกนะคะแห้งก็จะมีถั่วโรยแบบนี้นะคะแล้วก็มี นี่ถั่วงอกนี่แล้วก็โหระพานี่ ฟรีฟรีอันนี้อย่าลืมแคบหมูนะคะ เสร็จแล้วเรา มาเติมพลังกันเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จภารกิจของมาดามทั้งวันแล้วนะคะ ช่วงเช้านะคะมาดามก็ไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะมาดามก็มาอัดคลิปให้กับลูกศิษย์นะคะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังทั้งหมดนะคะ แล้วก็หลังจากนะคะที่มาดามอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ส่งต่อให้กับทางทีมงานนะคะทำการตัดต่อนะเพื่อเผยแพร่ความรู้ดีๆนะคะ ให้กับลูกศิษย์ทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะคะ หรือช่องทาง Instagram นะคะ YouTube หรือว่าช่องทาง TikTok นะคะ ลูกศิษย์หลายๆคนสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะ กดคำว่ามาดามฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้นะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดามก็จะขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารเย็นนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหลังจากที่ทานอาหารเย็นแล้วมาดามก็จะมาตอบนะคะ inbox ให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ ที่ทักเข้ามาสอบถามนะคะ วันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดของมาดามแล้วนะคะ ฝากลูกศิษย์นะคะติดตามความรู้ดีๆนะคะที่มาดามส่งต่อให้กับลูกศิษย์นะคะ ในทุกๆช่องทางของมาดามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ